ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ พบกันคือเก่าครับทางช่องชีวิตคนไกลบ้าน on the way ครับ เมื่อนี้อยู่บ้าน กุดฝั่งแดงครับ บัวขาวกุฉินารายณ์ครับ มารีไซเคิลเฮ็ดถนนนี่ครับเฮ็ดถนน ของทีมงานบัวขาวเฟอร์นิเจอร์ครับ ไปสิพาไปส้ม รถ ของทีมงานบัวขาวเฟอร์นิเจอร์แต่ละขั้นครับ รีไซเคิล สิว่าตำนานบ่แม่นได้ครับเพิ่นยังเฮ็ดอยู่ครับ <laughs> นะครับ แต่สิพาชมบรรยากาศรอบหมู่บ้าน กุดฝั่งแดงครับ ผมบ่ได้เอาเงินมาไปซื้อเครื่อง พูดนะ รถบดเพิ่น อันนี้กระแทกบ่ได้บ่ครับหรือกระแทกได้โอ้กระแทกได้ครับถ้าเป็นแบบนี้มันสิกระแทกได้ครับนี่ สายไฮดรอลิกแบบใหญ่ๆจังซี่ บ่แม่นบดซื่อๆครับบดแล้วกระแทกพร้อม อันนี้ยังขั้นหน่อยอยู่ถ้าซื้อขั้นใหญ่ๆนี่ บ้านใดอยู่ใกล้ๆนี่มีกระจกนี่กระจกแตกเลยครับถ้าคนกดแห้งๆครับ อันนี้เป็นรถกัดครับ รถกัดสายโหดครับ ทีมงานบัวขาว เอาเปิดมาทำการแสดง <laughs> ไหวคู่แล้วหรอวะไหวคู่แล้วยัง เรียบร้อยเนาะอ้าวสามสองหนึ่งไป โอ้ยครับ อันนี้เพิ่นเอิ้นสามล้อเนาะ รถสามล้อตีปุ๊บปุ๊บปุ๊บรถบดน้ำก้นรถห้อยปวนห้อยออกนาครับ ใช้มองเลี่ยนการ์ดมาเนี่ยเลี่ยนการ์ดมาสิครับ อันนี้ว่าได้ใส่ลากนะครับตัวนี้เลื่อนไปเองครับ นี่ห้อยปวนเพิ่น สอด <laughs> นี่เพิ่นเดินรถห้อยปวนหรือรถปวนห้อย <laughs> รถห้อยปวน
ช่องช่องใดเนาะครับเนี่ยช่องใด
ชีวิตคนไกลบ้าน on the way
ช่องใดครับ ชีวิต
ชีวิตชีวิตคนไกลบ้าน on the way
อ๋อครับเจ้าเจ้าขับรถเป็นมาส่งปูนบ่
อันนี้รถห้อยปวนรถปวน แมน
อ๋อ
<laughs>
มีคนติดตามหลายบ่ล่ะหัวหน้า
นี่ คนติดตามหาพันไป
โอ้ครับ
มาพาเบิ่งทีมงานสายโหด
สายโหดครับสายลุย
สายโหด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 เป็นคนขับรถปุ่นนี่
ขับรถปูนรถกัดครับ
แม่นบ่
แม่นครับ
มันหน้ารถได้บ่รีวิวหน้ารถได้บ่
ได้ครับได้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 
เปิดแอร์ไว้เด้อข่อยสิขึ้นไป
<laughs>
โอ้ยจักปีแล้วรถคันนี่
ไว้ไล่ปีแล้วครับ
แม่นบ่
หาเงินได้หลายล้านแล้ว
ว่า ว้าใส่หมองนางเจ้า ว้า โอ้ยใส่หมองนางเจ้า เปิดแอร์เปิดแอร์ โอ้ยครับสุดยอดสุดยอด สายโหด ป๊าดลูกพี่มันสิทะลุโลกไปเลย โอ้ โอ้ยเหมือน มือขึ้นนั่นมือมือมือขึ้นมีคนมานอนเฝ้าบ่เนี่ย
บ่ครับ
ว่า
แม่น
ข่อยมาข่อยว่ามันถ้าเจ้าถ้าเจ้าไปมามาเฝ้ารถ มันมีคนคนอยู่หันเนาะ
วัยรุ่นบ่เขาเจ้ามาเล่น
เออวัยรุ่น ไปเรียนบ้านนี่ตื่นเช้ามากกว่าจะไปเข้าห้องน้ำข่อยเล่นยางไป โอ้ข่อยไปพิสูจน์หลักฐานมาเต็มเลยแม่มันบ่ทิ่มแม่ จะจะยากไปบ่
รถอยู่ผมบ่ได้มานอนเฝ้า
เอ้า
ฝากเขาเจ้าไว้ซื่อ
มันบ่ทิ่มเลยเลย ยังซาเต็มอยู่ไหม
เออ
มีผู้งี้ความเด้
แม่น
เออแล้วนางยกกุมนั่นว่าสิยากไปฮอดแล้วมันเป็นวัยรุ่นตัวนี่ก็ว่า เดี๋ยวเจ้าไปเมืองอ่ะไปพิสูจน์หลักฐานไว้ ของยังซาอยู่ โอ้โหโอ้โหฟังเสียงคือเห่าครับแก พูดอ่ะเมืองเนี้ยมัน การทำงานของเพิ่น ว้า เสียงเครื่องมา ป๊าดเนาะ
ลุยสายลุย
ไหลลุย พุ่นพุ่นพุ่นโอ้ย ไอ้เครื่องตัวนี้มันเห็นมันเห็นหน้าที่อย่างตัวนี้
ฟันสกูกลางครับ
ว่าบ่เกี่ยวกับเครื่องยนต์เนาะ
แม่น
โอ้รถแล่นนี่ต่างหาก
แม่น
อันนี้มันปั่นซุ่มนี่ อ้าวมันคือมีดังบุญบุญโอ้ตะบุญเนี่ยของคุณเนาะของเครื่องคุณเนาะโอ้
ทางนั้นคือเครื่องปั่นไฟไฟยิ่งกว่านี้
เอาไฟบ่เอาไฟบ่นี่ตอนนี้มันเป็นปั่นไฟบ่
แม่น บ่ครับปั่นพวกไฮดรอลิก
อืมตอนนี้ฟันปั่นไฟสั่น
อยู่ฝั่งคุณ
โอ้ที่ว่าเป็นรถไถน่ะ
แม่น
เดี๋ยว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 
ใช้บ้านทอดใช้ แล้วนอใช้ชาวบ้านนี่
เอารถน้ำมันเก้ารถข่อยจังได้ห้อยไว้
ไปอีก บ่แม่นหรอก
ข่อยจังได้เป่าไว้โอ้ดิ ฮะ
บ่เลยคุยทอดใช้ครับบ้าน
เอารถเอาไม้รถ โอ้ดิปั่นไฟโอ้ ปั่นไฟต่างหาก ไหวปะไหวไหวไหวแสดงว่าไหว ไหวไหมไหว ไหวไหวอ่าไหวอยู่
มันคำผบานเคยไปบ่
บ่แล้วครับ บ่ผมเป็นคนต่างถิ่นเด้
บ่
ผม ผมก็เลยมาบ้านมันมีกุดว่าที่ว่าเพิ่นสิเอิ้นกุดฝั่งแดง
กุดกุดว่ากุดฟังแดงซื้อเพิ่นน่ะ
เออมันเป็นกุดบ่
เฮ้ยก็เป็นกุดนั่นแหละ
บ่
อืม
กุดกับห้วยมันคนละอย่างกันบ่
เข็ดคือหยังนี่เด้ผีเข็ดคือหยังนี่
ฮะ
ห่วยห่วยตั้งหาก
เข็ดมันเข็ดคือหยังนี่เด้
อีหยัง เขตคืออีหยัง
ผีนั่นแหละ
บ่
อืม
มีคือกันบ่ครับอยู่นี่
เออคันคนทางอื่นมา
เว้ย
คันบ่เว้าบ่จ๋าเพิ่นสิมาลง หาปลาหาปูว่าแม่นตายผู้หนึ่งแล้วบ่อันนี้
เอ้า
เขาเจ้าลงงมเอาได้ศพขึ้นมาคนต่างถิ่น้
โอ นี่ออกไปนี่เหรอปะติ เป็นกุดเลย
เออ
อืม
บาดที่นี่คันมาเว้าโอ้ยกูเอ้ยเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยลูกหลานมาหาอยู่หากินขอกินแห
อืม
กุดสังแดงนี่บ้านศักดิ์สิทธิ์ตัวล่ะ
น่ขอแรงของ่ายแหน่ เพิ่นก็
อืม
มันมีผีแขกมี
เพิ่นบ่บ่ต้องบ่สู้นบัดนี้
กุดมันแข็งแข็งอยู่นี่
แข็งแข็งแข็ง
โอ
กุดสังแดง
้
โอ้มันสิโอให้เจ้าได้บ่เราข่อยเฒ่าพอ
ธรรมดา
เอาเอาโอ้ยฟังแหน่ยายจัก
แห้งแล้ว
โอ้เลย
หน่อยเอาจักหน่อยเด้อ
โอ้เลยจักหน่อยเลยเอา
เจ้าอาจเอาอยู่บ่นี่
ครับครับครับ
เอา
ยายมีชื่อบ่ยายยายมีชื่อบ่
ได้บ่น้อ ยายสมานหน่อย
สมานหน่อย
สมานน้อยลอยลม
อืมซื้อหมอลำก่อนหมานซื้อจริงเนี่ย
เออ
ซื้อสมานซื้อสิ่งเลย
เลย มาเสริมมาสมานหน่อยลอยลม
เอออยู่คณะ
เอาโอ้คุณรอด
ไปได้ทุกลักษณะเลย
เดี๋ยวสิของเงินน้ำเพิ่นให้ดอกเอาเอา
โอ้บ่เอาได้เงินยายา
<laughs> เอาเอาจักหน่อยเออจักหน่อย
ยาให้ตั้งใจก่อน
<laughs> อ่า
ตั้งใจแล้วมวนอยู่ได้
ฟังกับฟังหมอลำเก่าเนาะ
โอ้กูอยากมีแค้น
มันมันบ่คือเก่าเดี๋ยวนี้อัน
โอ
พ่อ้
ย
อยากให้มีแค้นดิ
หมอลำ สมัยนี้มันมันมันเฮ็ดง่ายเนาะมันบ่คือหมอลำเก่าอะ
เอาโอใส่เลย
โอ้ โอ้โอ้
เห็นแข็งแน่
บ่แล้ว
อ้าว
โอ้ย ละเดือนเอ้ยเดือน ละเพิ่นว่าเดือนสิบเอ็ดหัวลมต้องเดือนสิบสองหัวลมอวย แม่สมันคุณสวย ไฟเมตตาปานี สมันน้องลังตำเตียมาเชีย
แนวดี ขนาดเท่า
แม่นโด่งดัง หวังแรงเชียร์ โอ้ย อีลานา
มีแค่นเนาะค่ะคน
ลานา
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณครับขอบคุณเลยอันนี้เพิ่นเดินทำนองอีหยังกันนี่
กาฬสินธุ์
กสิณบ่แบบนี้
นี่ล่ะบัดบันคนสิย้ายความในบัน
กาฬสินธุ์
อ่ายายความจักหน่อยครับ
หายใจความจังไร
เออมาแล้วแม่มาแล้วเพชรเม็ดเยี่ยมแฟนแฟนจมได้ทำหา ปีสิสูนกายมาได้ชาลือกันถือยอง
เราเด็กแค่แค่มันเนี่ย
ดาราทองของแชมเปรียบกับเพื่อนจันแลมคืนวันเพ็ญสิบห้าคำโอ้ยน้อแม่ไปลำใส่แฟนบ่ให้โอ้ยเงินจ้างกะบ่เอาเฮ้ย
โอ้คักอีหลี
อันนี้แค่คักว่านี่ล่ะ
สมมติฉันมาสัมพันธ์กล่าวเว้าบอกข่าวผู้สนใจมิตรทั้งหลายสาวไทยให้ไต่ตองนอคองเรือ ขัวสองเมืองเฮืองมาแล้วสัญชาติไปคนละแนวพอปันเป็ดกับไก่ เบิ่งสาวลาวกับหนุ่มไทยไผสิไปอยู่ซ่อนไผสิฮอน ถ้าเบิ่งเอา
อายุเป็นเจ็ดสิบเลยได้
สมมติฉันมาลำพันกาวเว้าบอกเล่าผู้สนใจสาวสายใหม่คือนาง บ้านอยู่ทาง เอ้ยนอเวียงพี่
คัก
โอ้คักคักครับ
พอว่ามีเหลือแต่ม่านดาเท่าส่วนอาชีพของเฮาได้ทำนาเดือกาวาน แสนถูกใจทรมานน้ำทางการกะพองนั้นจันแดงขันออกผมเหง หลายปีมาประชาชาติเพิ่นกะเลี้ยงตั้งกะเลี้ยงเจลาจา
บักลาใส่ทอดไข่มาให้ยายกินแน่
บ่ให้มานอกวนกันต่างพันนอสม
กินน่ะมาบักลาวะ
เสือ
ไปตั้งทอดมาให้ยายกินแน่ล่ะ
ให้เหลือไทยข้าเหม็นพร้อมเล่าเวียงจันน้องของพี่ ไว้เดี๋ยวนี้เวียดนามหนี
เดี๋ยวกูจะได้ไปห่อเขาให้เด้นี่
ตอนทหาร ไปเรียบร้อยนอคงสิได้ แม่นอยู่เย็นเดือนวันละเพนโอ้ย
เดี๋ยวยาย
ละเดือ ละนา
มา
โอ้ ครับครับครับขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆโอ้ ระหว่างรอรถเพิ่นพากันกลุ่มกันอยู่ <laughs> พอดีไปอั่นย่างก็ไปเรียนหมู่บ้านครับไปถามภูมิบ้านถามหยังผมผมผมสิมักจังซี่เนาะ ไปพ้อโอ้ยยายเราล่ำให้ฟังครับโอ้ยเป็นบุญหูแฮงครับเดี๋ยวสิลงให้พี่น้องฟังเด้อครับไปฟังเบิ่ง <laughs> คิดตัวมันคือสิบ่แล้วง่ายดอกถ้าเวลาไปครับ ไอ้เพื่อนพากันกลุ่มกันอยู่นี่นะ <laughs> เป็นจังไดเป็นจังได ใกล้แล้วใกล้แล้วบัดนี้ พอสิพาเพิ่นมาเป็นพาพี่น้องเมืองการเฮ็ดงานของเพิ่นบ่เฮ็ดดอกครับมื้อนี้แต่ฟังลำแล้วฟังลำดีกว่าครับ <laughs> อาศัยแล้วเนาะครับเนาะคลิปนี้ครับ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามรับชมครับจากต้นจนจบครับ พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ